สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกันอีกแล้วนะคะกับ mimithetarot ค่ะและคลิปนี้นะคะเราก็มาในหัวข้อค่ะแอบรักแอบชอบนะคะเป็นดวงความรักของชาวราศีธาตุดินพฤษภกันย์แล้วก็มังกรนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะว่าคนที่มีคนที่เราแอบรักแอบชอบยังไม่ได้สารภาพรักนะคะมาดูกันค่ะว่าความรักของคุณกับเขาในอนาคตจะเป็นยังไงบ้างจะมีอะไรเกิดขึ้นเขาคิดแล้วก็รู้สึกยังไงกับเรานะคะสำหรับพลังงานในคลิปนี้นะคะก็จะเป็นช่วงเวลา 1-3 เดือนหลังจากที่คุณเข้ามาดูคลิปค่ะไม่ว่าจะเข้ามาดูคลิปในช่วงเวลาไหนก็นับไปได้ 1-3 เดือนเลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าความรักของคุณจะเป็นยังไงกันบ้างแต่ก่อนอื่นนะคะต้องเช็คพลังงานในอดีตกันก่อนค่ะว่าที่ผ่านมานะคะความรักของคุณเป็นยังไงกันบ้างค่ะ สำหรับพลังงานในอดีตนะคะดูเหมือนว่าชาวราศีธาตุลมอะค่ะหลังจากที่ได้เลิกลากับใครไปนะคะดูเหมือนว่าคุณได้พบเจอกับความรักครั้งใหม่หรือว่าคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตนะคะเป็นคนหน้าตาดีค่ะอายุไม่ได้ห่างกันมากนะคะ 3-5 ปีค่ะบางคนอาจจะอายุใกล้เคียงกันหรือว่าอายุเท่ากันก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะตัวคุณเองรู้สึกว่าเหมือนคนนี้เข้ามาทำให้เรารู้สึกว่าเป็นความรักที่ดีแล้วก็สามารถสานสัมพันธ์กันไปได้ในอนาคตนะคะ เป็นการพบเจอกันโดยบังเอิญด้วยนะคะคุณไม่ได้คาดคิดมาก่อนค่ะว่าจะได้พบเจอคนแบบนี้ค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแล้วตอนนี้ความรักปัจจุบันของคุณเป็นยังไงกันบ้างค่ะ สำหรับพลังงานในปัจจุบันนะคะดูเหมือนว่าคุณทั้งคู่อะค่ะจะสานสัมพันธ์กันไปแบบเพื่อนนะคะมีการพูดคุยมีการสื่อสารกันบางคนทำงานร่วมกันด้วยก็ได้ค่ะแต่ว่ายังไม่ได้มีการขยับสถานะไปอีกขั้นนะคะหรือว่าไม่ได้มีการสารภาพรักนั่นเองค่ะบางคนนะคะ กลัวนะคะว่าจะเจอความสัมพันธ์ในรูปแบบเดิมๆเก่าๆอะค่ะคุณก็เลยอยากจะคุยกันแบบเพื่อนกันไปก่อนค่อยๆทำความรู้จักกันไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่นะคะในอนาคตจะเป็นยังไงกันบ้างค่ะ ดูเหมือนว่าในอนาคตนะคะ ชาวราศีธาตุดินนะคะ จะเริ่มรู้สึกดีกับเขามากขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วก็รู้สึกว่า เขาเข้ามาทำให้เราเป็นตัวของตัวเอง แล้วก็รู้สึกมั่นคงในความรัก มีความมั่นใจในตัวเองอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เวลาขอความช่วยเหลืออะไร เขาก็ช่วยเหลือแล้วก็ support เรานะคะ ดูเหมือนจะเป็นความรักที่ เหมือนอยู่กันไปได้ยาวๆอะค่ะ แต่ว่าในช่วงนี้อะค่ะ ยังไม่ได้มีการพัฒนากันไปแบบสารภาพรักหรือว่าขอเป็นแฟนนะคะ แต่จะเป็นการใช้เวลาร่วมกันสังสรรค์ปาร์ตี้นะคะ บางคนอาจจะเป็นเพื่อนในที่ทำงานหรือว่าได้ทำงานร่วมกันก็ได้นะคะ มีการใช้เวลาร่วมกันแล้วก็สนิทสนมกันแบบเพื่อนค่ะ เดี๋ยวมาดูกันบ้างนะคะว่าตัวเขาคนนั้นนะคะ เขาแอบรู้ไหมว่าคุณชอบเขานะคะ ไพ่น่ารักดีนะคะ ถามว่าเขารู้ไหมนะคะว่าเราชอบเนี่ย ดูเหมือนว่า ตอนนี้นะคะ เขาเป็นคนที่ไม่ได้โฟกัสในเรื่องความรักนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าก่อนหน้านี้ค่ะ เขาพบเจอความรักที่มันผิดหวัง ทำให้เขาเสียใจมานะคะ เขาก็เลยโฟกัสที่ชีวิตตัวเอง แล้วเขารู้สึกว่าตอนนี้เป็นโสดแล้วมันมีความสุขมาก เขารู้สึกสบายใจในสถานะที่เขาโสดในตอนนี้ค่ะ ค่อนข้างชัดเจนนะคะว่ายังไม่ได้มีใครค่ะ แล้วก็ใครที่มอบความรู้สึกดีๆให้เขาก็ยังไม่ได้สนใจนะคะ ถามว่าเขารู้ไหมว่าเราชอบเนี่ย ไพ่ยังไม่ได้ฟันธงชัดเจนนะคะ แต่เขาอยากจะบอกว่าคนคนนี้ยังไม่ได้สนใจในเรื่องความรักนั่นเองค่ะ เขาชอบชีวิตโสดนะคะ ชอบอยู่คนเดียว ชอบทำอะไรคนเดียว แล้วก็ชอบชีวิตตัวเองตอนนี้มากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันบ้างนะคะ ว่าแล้วในสายตาของเขาอะค่ะ เขามองเราเป็นยังไงบ้างค่ะ คนคนนี้นะคะ ถามว่าเขามองเรายังไง เขามองเราเหมือนเป็นเพื่อนหรือว่าเป็นคนทั่วไปในชีวิตของเขาเลยค่ะ คือหนึ่งนะคะ เขาดูเหมือนไม่ได้คิดที่จะสานสัมพันธ์หรือว่าพัฒนาอะไรไปกับเรานะ แล้วไม่ใช่เราแค่คนเดียวนะ คนอื่นด้วยค่ะ ไม่ว่าใครที่เข้ามาในชีวิตเขา เขาก็ไม่ได้เปิดใจรับนะคะ ดูเหมือนช่วงนี้เป็นช่วงที่เขาอยากอยู่กับตัวเองมากๆเลยนะคะ ขอดูนิดนึงนะคะว่า เปิดไพ่เคลียร์ให้ชัดเจนไปเลยค่ะว่าเขามีแฟนหรือยัง หรือว่ามีคนที่เขาสนใจอยู่ไหมในตอนนี้ค่ะ ถามว่ามีแฟนหรือยังนะคะยังนะคะ ดูเหมือนตอนนี้เขาโฟกัสที่การงานค่ะ แล้วก็การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในอนาคตนะคะ เขาอยากจะพัฒนาตัวเอง แล้วก็อยากจะมีการงานที่ดีขึ้นค่ะ อีกกรณีที่2นะคะ ถ้ามีคนในใจก็คือเขาอยากจะพูดด้วย อยากจะสื่อสารด้วยกับคนนั้นนะคะ แต่ดูเหมือนว่าจะห่างหายกันไปแล้ว แล้วก็อยู่ไกลกันนะคะ ยังไม่ได้พัฒนาความสัมพันธ์ ยังไม่ได้สื่อสารกันออกไปค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแล้วทิศทางความสัมพันธ์ของคุณนะคะ กับเขาคนนั้นนะคะ ในอนาคตจะเป็นยังไงกันบ้าง จะมีอะไรเกิดขึ้นในอนาคตนะคะ สำหรับทิศทางความสัมพันธ์ของคุณกับเขาในอนาคตนะคะ จะมีการพูดคุยกันปรึกษากันนะคะ บางคนอาจจะทำธุรกิจหรือว่ามีหุ้นส่วนร่วมกันด้วยก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าทำงานที่เดียวกันก็จะได้พูดคุยในเรื่องการงานมากขึ้นค่ะ ดูเหมือนตัวเราอะค่อนข้างจะเครียดนะ เหมือนกับว่าตัวเราเองก็อาจจะคาดหวังกับเขานะคะ หรือว่าอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์กับเขาอะแต่ด้วยปฏิกิริยานะคะ หรือว่าการตอบรับของเขาอะมันไม่ได้เป็นแบบที่เราคาดคิดนะคะ เราก็เลยอาจจะมีความรู้สึกกังวลอยู่บ้างเหมือนกับว่าเรามีใจให้แต่เขาดูเหมือนนิ่งๆเฉยๆแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าตัวเขาอะชอบเราไหมนะคะ ถามว่าเขาชอบเราไหมนะคะดูเหมือนก็มีความรู้สึกดีๆให้นะคะ เขาเองก็ไม่คาดคิดนะว่าจะได้พบเจอคนแบบเรา แล้วเขาก็รู้สึกว่าเวลาอยู่กับเราอะเขาดูมีความเป็นผู้นำนะคะ แล้วก็ดูเป็น leader ดูให้พึ่งพาได้ ดูคิดตามได้แบบนี้ค่ะ แต่มีสิ่งหนึ่งที่ยังขาดไปนะคะ เขายังรู้สึกว่าตัวเราเองยังมีอะไรบางอย่างที่ขาดหายไปนะ ที่รู้สึกว่า ยังไม่ใช่คนในฝันเขาหรือว่าคนที่เขาคาดหวังไว้ พูดง่ายๆก็คือเรายังไม่ตรงสเปคเขาสักเท่าไหร่นะคะ เขาเป็นคนที่ถ้าชอบใครเนี่ยเขาเดินหน้าจีบนะ เขาไม่นิ่งเฉยแล้วก็ไม่ปล่อยมือคนคนนั้นไปนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าสิ่งที่เรายังขาดอยู่หรือว่าเขาแบบมองหาอยู่อะค่ะ คืออะไรกันแน่ค่ะ สิ่งที่เรายังขาดอยู่ก็คือการดูแล take care นะคะ โดยเฉพาะในเรื่องความรู้สึกค่ะ เขาเป็นคนที่ชอบให้คนรักนะคะ ดูแลเอาใจใส่นะคะ แล้วก็ไม่ชอบคนที่ทำงานหนัก ไม่ชอบคนที่อยู่ห่างไกลกัน หรือว่าคนที่ไม่ได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันนะคะ เขาเป็นคนชอบความอบอุ่นค่ะ อยากจะใช้เวลากับคนรัก อยากมีคน take care ดูแลนะคะ ถ้าเกิดว่าเราอะค่ะสามารถเติมเต็มสิ่งนี้ให้กับตัวเอง หรือว่าในความสัมพันธ์ของเรากับคนนั้นได้อะก็ลองดูนะคะ ชาวราศีธาตุดินค่ะ เรามาดูกันบ้างค่ะว่าเขาคนนั้นอยากจะบอกอะไรเราไหมค่ะ ถามว่าเขาอยากจะบอกอะไรเราไหมนะคะ ดูเหมือนว่าตอนนี้อะค่ะเขาอยากจะให้ทุกอย่างอะค่ะมันค่อยเป็นค่อยไป มีอะไรก็ค่อยๆพูดคุยกัน หรือว่าถ้าสื่อสารกันในเรื่องการทำงานน่ะเขาก็อยากจะให้พูดคุยกันให้เข้าใจกันมากกว่านี้นะคะ แต่ถ้าพูดถึงเรื่องความรักอะเขายังไม่ได้คาดหวังอะไรในตอนนี้นะ ดูเหมือนว่าเขาจะค่อนข้างผิดหวัง แล้วก็ยังมีความเสียใจอยู่กับความสัมพันธ์เก่าๆ หรือว่าความสัมพันธ์เก่าๆอะมันทำให้เขารู้สึกว่ายังไม่พร้อมที่จะมีความรักในตอนนี้นะคะ ถ้าอยากบอกอะไรเกี่ยวกับความรักของคุณและเขาไหมคะ ถามว่าไพ่อยากบอกอะไรเราไหมไพ่อยากบอกว่าให้เราชิลๆแล้วก็สบายๆค่ะ เวลามีอะไรในความสัมพันธ์เนี่ยให้นึกถึงความสุขของตัวเองเป็นอันดับแรกก่อน แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีอะไรที่เราต้องสื่อสารโดยเฉพาะความชอบของเรา หรือว่าความต้องการของเราอะค่ะ เราต้องพูดไปตรงๆนะคะ ไม่อย่างนั้นเราจะอาจจะอึดอัดได้ค่ะ แต่ถ้าเมื่อไหร่เราพูดตรงๆ โดยเฉพาะความต้องการ แล้วก็สิ่งที่เราปรารถนาค่ะ มันจะทำให้เราสบายใจขึ้น แล้วก็มีความสุขขึ้นนะคะ ในการใช้ชีวิตแล้วก็ดำเนินความสัมพันธ์กันไปกับคนนี้ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันบ้างนะคะว่า ความสัมพันธ์กับเขาคนนี้อะค่ะ เราควรที่จะทักไปไหมหรือว่าควรที่จะบอกรักเขาไหมนะคะ ถ้าเกิดว่ามีการสารภาพรักเกิดขึ้นเนี่ย สิ่งที่จะ เป็นผลตอบแทนหรือว่าผลลัพธ์อะค่ะจะเป็นยังไงนะคะ ถามว่าถ้าเรา สารภาพรักไปนะคะ ดูเหมือนว่า อาจจะต้องผิดหวังนะคะ ดูเหมือนเขาจะยังไม่พร้อมที่จะมีความรักครั้งใหม่จริงๆค่ะ มันก็เลยทำให้ตัวคุณเองอาจจะผิดหวังแล้วก็เสียใจถ้าเกิดว่าสารภาพรักไปค่ะ เรามาดูกันค่ะว่าถ้าเรารออะค่ะ มันจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ ถามว่าถ้าเรารอเป็นยังไงนะคะ อันดับแรกนะคะ ต้องใช้ความอดทนแล้วก็ความพยายามมากเลยนะคะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ค่ะ ถ้าเรารอเราจะต้องเป็นฝ่ายเข้าหาแล้วก็เหมือนเข้าไปพูดคุย เข้าไปทำความรู้จักเขาเรื่อยๆนะคะ เมื่อไหร่ที่ถึงเวลาที่เหมาะสมอะค่ะ ก็มีเกณฑ์นะคะที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กันไปได้ค่ะ มันมีไพ่ประสบความสำเร็จ มันมีไพ่ที่ เป็นคู่กันอยู่ในอนาคตนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณพยายามแล้วก็รอเขาคนนั้นนะคะ หรือว่ากรณีที่2นะคะ ถ้าเกิดว่าทำงานด้วยกันจริงๆนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณรอเขา คุณจะได้พบ partner ที่ดี คุณจะได้เหมือนเป็นกัลยาณมิตรที่ดีที่จะพาคุณทำงาน แล้วก็ประสบความสำเร็จในด้านการงานไปด้วยเช่นกันค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับชาวราศีธาตุดินค่ะ ที่มีคนที่แอบรักแอบชอบอยู่นะคะ ถ้าอยู่ในสถานการณ์นี้ค่ะ ก็ลองเอาสิ่งที่ไพ่แนะนำนะคะ ไปปรับใช้ดูค่ะ ถ้าเกิดว่าชอบเขาคนนั้นจริง ๆ ก็สามารถรอได้นะคะ ส่วนใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันได้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า EP หน้านะคะ ชาวราศีธาตุดิน วันนี้ไปก่อนแล้วนะ สวัสดีค่ะ